สักคิ้วมาแล้วจะทำความสะอาดอย่างไรได้บ้างวันนี้ครูน้ำมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำ Bellezza Brows Expert คุณน้ำสักคิ้วสระบุรีนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยเนาะที่คุณน้ำพูดถึงเรื่องอาหารที่ต้องห้ามหลังจากที่สักคิ้วไปแล้วใครที่ยังไม่ดูนะคะ อย่าลืมไปตามดูกันเนาะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ครูน้ำลงคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ เราจะได้รู้ก่อนใครนั่นเอง มาเข้าสู่ประเด็นของเรื่องการทำความสะอาดคิ้ว หลังจากที่สักไปแล้วจะต้องทำอย่างไรได้บ้าง ไม่อยากให้คิ้วโดนน้ำนานๆเพราะว่าเวลาที่คิ้วโดนน้ำนานๆเนี่ยนะคะมันจะมีผลกับเรื่องของสีหรือว่าเรื่องของแผลที่คิ้วของเราเนาะน้ำเนี่ยบางที่ก็สะอาดบางที่ก็ไม่สะอาดนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการสักคิ้วหรืออะไรพวกนี้นะคะเขาจะไม่ให้โดนน้ำเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องให้คิ้วมันชื้นนั่นเอง พอคิ้วไม่ชื้นเนี่ยมันก็ลดอาการอักเสบได้ แต่ทีนี้ระหว่างวันที่เราใช้ชีวิตต้องออกไปข้างนอกทำนู่นนี่นั่นเหงื่อเอยมลภาวะฝุ่นทางอากาศมาจับที่คิ้วเราเนี่ยก็สามารถทำให้คิ้วเรานั้นอักเสบได้คุณน้ำมีวิธีการทำความสะอาดที่ง่ายๆมาฝากทุกคนกันนะคะ เพื่อที่ว่าคิ้วของเรานั้นจะได้สวยสมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่เสี่ยงกับการอักเสบด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีไม่เยอะเลยนะคะ ก็มีทิชชู่เปียกยี่ห้ออะไรก็ได้ สามารถซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะคะ เป็นแบบของเดสตองก็ได้เนาะมีส่วนผสมของตัวฆ่าเชื้อด้วยนะ หลายแบรนด์เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทิชชู่แห้งค่ะ เอามาอย่างละหนึ่งแผ่นเนาะหรือเราจะใช้เป็นข้างละหนึ่งแผ่นก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเติมตัว Aftercare หรือตัวบำรุงที่ทางร้านเขาให้มานะ เราควรที่จะทำความสะอาดก่อน เพราะอย่างที่ครูน้ำบอกไปว่ากิจกรรมในแต่ละวันของเราเนี่ยมันมีทั้งเหงื่อทั้งฝุ่นนะคะที่มาเกาะอยู่ที่คิ้วของเรา แล้วถ้าเราไม่ทำความสะอาดเลย แล้วอยู่ๆก็ไปทาตัว Aftercare โบกเข้าไปโบกเข้าไปนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยขังฝุ่นหรือขังพวกแบคทีเรียไว้ในแผลของเราอะ่ะ มันก็ไม่แปลกที่บางคนจะเกิดอาการคิ้วอักเสบคิ้วเป็นหนองนะคะ เพราะว่าไม่ทำความสะอาดนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่ครูน้ำอยากจะแนะนำนะ หลังสักคิ้วไปแล้วให้งดกิจกรรมที่เหงื่อออกนะคะ อย่างน้อยๆเลยขอแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่สักไปเนาะเพื่อให้ปากแผลมันปิดสนิทก่อน บางคนเนี่ยปากแผลหายช้า แล้วก็ไปทำกิจกรรม เช่น งานบ้านงานผู้หญิงสักคิ้วเสร็จสวยแล้วสบายใจทำงานบ้านต่ออะไรเงี้ยค่ะคราบฝุ่นนะคราบเหงื่อนะพอมันมารวมกันที่ปากแผลของเราเนี่ยแหละค่ะ มันเลยทำให้เกิดการอักเสบ ดังนั้นไหนๆก็สวยแล้วก็พักไปสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะให้ปากแผลปิดสนิทแล้วก็ค่อยทำกิจกรรมตามปกตินะจ๊ะ ส่วนวิธีการทำความสะอาดไม่ยากเลยค่ะทุกคน เอาทิชชู่เปียกขึ้นมานะคะ หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งข้างก็ได้เนาะเพื่อความอนามัยที่ดีนะคะ ให้เราใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยแหละค่ะ กดลงไปเลยที่คิ้วของเรากดแบบนี้แล้วก็ลองดูนะคะ ถ้าหากว่าเราสักคิ้วมาเนี่ยถ้าทาตัว Aftercare มันก็จะมีความมันของ Aftercare ออกมาเนาะหรืออาจจะมีเศษฝุ่นสีบ้างเล็กน้อยที่มันมาติดที่ตัวทิชชู่เปียกก็ไม่ต้องตกใจเนาะอันนั้นมันถึงกาลเวลาของมันแล้วนะคะ ที่มันจะต้องหลุดลอกออกมา หน้าที่ของเราคือทำความสะอาดมันค่ะ อย่าให้มันสะสมหรือหมักหมม กดลงไปแบบนี้นะคะ กดที่คิ้วของเราไม่ใช่การเช็ดนะ อันนี้คือเช็ด อันนี้คือกดคนละอย่างนะจ๊ะ กดกดกดแล้วก็เปลี่ยนฝั่งนะคะทำให้มันสะอาดเนาะเอาคราบฝุ่นคราบอะไรพวกนี้ออกไป แค่นั้นพอ หลังจากนั้นพอมันชื้นแล้วนะคะ ให้เราใช้ทิชชู่แห้งเนาะอีกแผ่นหนึ่ง รีดลงไปเลยค่ะ ปิดเสร็จปุ๊บรีดแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อไล่ความชื้นออกจากแผลของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่อยเติมตัว Aftercare ที่ทางร้านเขาให้มา ถ้าร้านไหนไม่ได้ให้มาก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เราสามารถใช้พวกวาสลีน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือ oil ก็ได้ถ้าเราไม่แพ้น้ำหอมใน oil นะคะ คือ key หลักๆของการทาพวกตัว Aftercare พวกนี้ ต้องการที่จะบำรุงแผลเนี่ยไม่ให้มันแห้ง พอมันไม่แห้งมันก็จะลดอาการระคายเคืองของผิวของได้ มีความชุ่มชื้นปุ๊บมันก็จะไม่เกิดอาการคันนั่นเองนะคะ เพราะหากว่าผิวมันแห้งตึงเนี่ย โดยที่ไม่มีตัวพวกนี้มาเคลือบหรือบำรุงคิ้วของเรา มันจะทำให้เราเกิดอาการคัน พอเราคันส่วนใหญ่แล้วเป็นไงฮะ เราก็จะเกา พอเกาปุ๊บสีมันจะแหวกนั่นเอง เพราะว่าบางส่วนที่มันยังไม่พร้อมหลุดมันก็จะออกมากับเล็บของเรานะคะ ครูน้ำแนะนำนะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากคิ้วมันระหว่างวันให้เพื่อนๆทักนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องทาก็ได้ ถ้าเรายังไม่คันนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทาช่วงกลางวันก็ได้ เพราะว่าออกไปข้างนอกค่าฝุ่นมันก็เยอะนึกออกไหมแล้วเหงื่อเราอีกนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเกิดอาการสะสมหรือว่าหมักหมมเนาะให้ทาเฉพาะก่อนนอนอย่างเดียวได้ค่ะ บางคนต้องไปทำงานไงถ้าคิ้วจะแบบโอ้โหเยิ้มไปเลยมันก็กระไรอยู่นะคะ ดังนั้นตอนกลางวันเรามีสติอยู่แล้ว เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราสักคิ้วมาเราไม่เกาแน่นอน แต่ถ้าเป็นช่วงก่อนนอนเนี่ยสติหลุดเมื่อไหร่มันก็ไม่แน่นะคะเช้ามาทีนึงคิ้วเต็มเล็บเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการทาก็เป็นช่วงก่อนนอนไม่ต้องมีใครมาเห็นว่าคิ้วเราเยิ้มด้วย แล้วก็ป้องกันการเกาคิ้วระหว่างที่เราไม่มีสติในขณะหลับได้ด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คิ้วที่เราทำไปเนี่ยก็จะสะอาดที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นแน่นอน ถ้าเริ่มมีกลิ่นเนี่ยแปลว่าคิ้วเราอักเสบแล้วนะ ใครที่คิ้วมีกลิ่นแล้วนะคะ ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เลยเนาะครูน้ำทำคลิปเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็มีวิธีการรักษาเบื้องต้นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ครูน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เพิ่งไปสักคิ้วมาแล้วหาวิธีการทำความสะอาดคิ้วอยู่ ลองเอาวิธีที่ครูน้ำแนะนำนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ คิ้วของเรานั้นจะได้สวยแล้วก็สมบูรณ์แบบเต็มทรงทุกเส้นนะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน้ำด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ